เรียนสักคิ้ว hair stroke สอนอะไรบ้างครับ
คิ้ว hair stroke นะคะจะเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานในการวัดคิ้วออกแบบคิ้วเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเรียนในเรื่องของ pattern ของลายสักนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด pattern ใหญ่ๆเนี่ยอยู่2 pattern แต่จะมี pattern ยิบย่อยออกไปที่แยกออกมาจาก2 pattern ใหญ่เนี้ยแยกออกไปได้ถึง 8 เทคนิคหรือว่า 8 ลายเส้นเลยนะคะ ก็คือแบ่งเป็นผู้หญิง 4 ลาย ผู้ชาย 4 ลาย ทั้งหมด 8 ลายเส้นนะคะ ที่เราจะเรียนกันทำไมถึงต้องเรียนเยอะขนาดนี้ เพราะว่าตัวลายเส้นนะคะ มันจะต้องไป match กับตัวขนคิ้วจริงของลูกค้าหน้างาน เพราะถ้าสมมติว่า คิดภาพตามว่าเราเรียนหลักสูตรคิ้ว hair stroke เพียงแค่ลายเดียว มันจะทำให้เวลาที่เราไปทำงาน แล้วเราไปเจอรูปแบบของคิ้วแบบต่างๆเนี่ยเราจะไม่สามารถ match กันได้กับคิ้วที่เราเรียนมาแค่ลายเดียว เพราะฉะนั้นครูก็เลยจะสอนลายในเรื่องของการสักคิ้ว hair stroke เนี่ยมากถึง 8 ลายด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นในการเรียนก็เลยต้องเข้มข้นนิดนึง แล้วทุกท่านที่เข้ามาเรียนก็มั่นใจได้เลยว่าลายที่ครูสอนไปสามารถนำไปใช้งานได้จริง แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆ รูปแบบขนคิ้ว ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนเอเชีย หรือว่าคนต่างประเทศค่ะ